ที่ยงวันธรรมดาในบริษัทเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่โต๊ะกินข้าวซึ่งน่าจะใช้เติมพลัง แต่วันนี้กลับเต็มไปด้วยลมหายใจหนักๆ และเสียงถอนหายใจแบบพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมาย เมย์ฝ่ายบัญชี เธอกำลังเครียดเรื่องงานที่กองจนล้น ลำดับไม่ทัน ก้องฝ่ายการตลาดเพิ่งโดนโยนโปรเจกต์มาแบบไม่ตั้งตัว แถมคนรอบข้างก็ดูจะวุ่นวายใจกันไปหมด บีม แอดมินโซเชียล คนนิ่ง ๆ แต่ในหัววุ่นวายจนคิดว่า ถ้าลาออกไปขายน้ำเต้าหู้จะมีความสุขกว่าไหม ทุกคนกำลังเหนื่อยโดยพร้อมเพรียงกัน ต่างคนต่างมีเรื่องท้าทายคนละแบบ แต่รู้สึกเหมือนกันว่า ไม่ไหวแล้วโว้ย จนกระทั่งพี่อาร์ตหัวหน้าทีมเข้ามานั่งด้วย เขาไม่พูดปลอบแบบน้ำเชื่อม เขาไม่ได้บอกให้ทุกคนสู้หรือใจเย็น แต่เขาถามทุกคนว่า พวกเราเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนไหม คำถามง่ายๆ แต่ดันทำให้ทุกคนเงียบ เมย์เริ่มนึกถึงตอนสิ้นปีที่เคยต้องนั่งปั่นงบบัญชีจนหลับคาโต๊ะ และตอนนั้นเธอก็รู้สึกว่าไม่ไหว แต่ก็ผ่านมาได้ ก้องนึกถึงวันที่ present ผิดพลาด แต่สุดท้ายก็แก้เกมจนลูกค้าปรบมือให้ บีมเคยนั่งร้องไห้อยู่หลังจอ เพราะโดนด่าเรื่องคอนเทนต์ แต่ก็จัดระบบจนทุกอย่างไหลลื่น แล้วพี่อาร์ตก็ถามอีกคำว่า แล้วตอนนั้นพวกเราผ่านมันมาได้ยังไง เมย์บอกว่าแค่หยุดแล้ว list ทุกอย่างลงกระดาษ แยกให้ได้ว่าอะไรด่วนอะไรสำคัญ แล้วก็ค่อยทำไปทีละอย่าง ก้องบอกว่าเขาเริ่มเรียนรู้แล้วว่าปัญหาบางอย่างพูดออกไปง่ายกว่านั่งเครียด บีมบอกว่าเธอหยุดโทษตัวเองแล้วหันมาควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ก่อน มันเหมือนมีหลอดไฟดวงเล็กๆ เปิดขึ้นมาในใจทุกคน ว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราก็เคยไม่ไหวกันมาก่อน แต่เราก็ผ่านมันมาได้ด้วยสองมือของเรานั่นเอง พี่อาร์ตหัวเราะเบาๆ และบอกว่านี่แหละคือการล้มแล้วลุกไวในแบบฉบับของจริง มันไม่ได้แปลว่าเราไม่ล้ม แต่มันคือล้มแล้วเราจะลุกยังไงตั้งหาก จริงๆ แล้วก่อนหน้านั้นพี่อาร์ตก็ไม่ได้ยิ้มเก่งแบบนี้หรอกครับ หลายวันก่อนพี่อาร์ตก็จมอยู่กับคำถามที่ว่าจะช่วยทีมยังไงดีให้ลุกขึ้นมาได้จริงๆ คืนนั้นเขา search เจอเว็บไซต์ mindsetmaker dot co ที่มีเครื่องมือที่ชื่อว่า ล้มแล้วลุกไว ซึ่งเครื่องมือนี้ไม่ได้สอนแค่ให้ต้องสู้ แต่สอนว่าถ้าล้มแล้วให้ลุกอย่างไรให้ไวกว่าเดิม เขาจดคำถามดีๆ ลงในสมุด แล้วเช้าวันนั้นเมื่อเขาเห็นทีมงานกำลังเครียดกันอยู่ เขาก็เดินเข้าไป แล้วถามทันทีว่า พวกเธอเคยเจออะไรแบบนี้กันมาก่อนไหม หลังจากที่ได้คุยกับพี่อาร์ตทั้งสามคนกลับไปที่โต๊ะทำงาน ปัญหายังอยู่ งานยังเยอะ คนยังงอแง แต่บางอย่างเปลี่ยนไป พวกเขาจำได้แล้วว่าเคยเก่งกับเรื่องนี้แค่ไหน และถ้าครั้งก่อนลุกขึ้นได้ ครั้งนี้ก็จะลุกได้อีกเหมือนกัน พี่อาร์ตไม่ได้พูดว่าเขาเก่ง เขาแค่รู้ว่าทุกคนมีคำตอบของตัวเองอยู่แล้ว แต่บางทีต้องมีใครสักคนคอยถามให้คิด และเครื่องมืออย่างล้มแล้วลุกไวไม่ใช่แค่ของเล่นจิตวิทยา แต่มันคือเครื่องมือจริง ที่เขาอยากให้คนในทีมได้ลองใช้งานจริง ๆ ครับ ถ้าใครต้องการใช้เครื่องมือนี้สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mindset maker dot co.
เลือกเมนูทั้งหมด คลิกที่บริการเติมใจ เลือกชุดกิจกรรมดูแลสุขภาพใจ และเลือกเครื่องมือที่ต้องการ หรือสแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้ สามารถดาวน์โหลดกิจกรรมไปใช้ได้ฟรีเลยครับ